ສະບາຍດີພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງ ສະບາຍດີ ສະຫວັດດີ เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคน ມື້ນີ້ມາພົບມາພໍ້ກັບຊ່ອງບ່າວຊາຍຄືເກົ່າພີ່ນ້ອງ ຢູ່ໄຮ່ຢູ່ນາຄືເກົ່າ ມື້ນີ້ມາດຳນາ ຍັງບໍ່ທັນແລ້ວຊ້ຳ ມາແຕ່ແຕ່ເຊົ້າຜູ້ຫິວເຂົ້າແລ້ວ ມັນຍັງບໍ່ທັນມີໃຜມາສົ່ງເຂົ້າ ໂອ້ຍ ລຳໄລ່ສາມໄຮ່ແລ້ວນີ້ ໄຮ່ນີ້ຍັງທັນໄດ້ລຳ ຈະລອຍກໍແລ້ວພີ່ນ້ອງເອີຍ ຍັງອີກຫົກໄຮ່ຮະ ຈຳປາຫັ້ນກະແລ້ວแล้ว ຕອນນີ້ຫິວເຂົ້າແຮງ ແປດໂມງແລ້ວ <laughs> ຄົນສົ່ງເຂົ້າຍັງບໍ່ທັນມາຊ້ຳ <laughs> ຄົນດຳນາແຕ່ລະຄົນໜ້າຫຍຸ້ງເບິດ ກະກໍຊິບໍ່ພໍພີ່ນ້ອງເອີຍ ນີ້ ລຳສີ່ຄົນຫ້າຄົນ ຄາວດຽວພີ່ນ້ອງ ລຳມື້ເຊົ້າອອກມາແຕ່ຫົກໂມງ ລຳໄດ້ສາມໄຮ່ ນີ້ຫິວເຂົ້າຕອນນີ້ ໂອ້ຍ ຊິລອດຢູ່ບໍ່ພີ່ນ້ອງ ນີ້ນີ້ຊິແລ້ວແລ້ວພີ່ນ້ອງ ໄຮ່ນີ້ ໄຮ່ນີ້ຂາດແລ້ວຮຽບຮ້ອຍ ໄຮ່ຫັ້ນກຳລັງຂາດ ໂອ້ ມາເລື້ອຍໆ ງານຫຼາຍງານຫຼາຍຊ່ວງນີ້ ພັກຜ່ອນແທບບໍ່ໄດ້ເລີຍ ງານເຍອະງານເຍອະ ໂອ້ໂຫ ຍັງອີກຫົກໄຮ່ລວມເບິດນີ້ ຮອດປ່າຫົກໄຮ່ກໍຖືວ່າຈົບພາລະກິດ ຈົບໂຄງການພີ່ນ້ອງ
ว่ามันขุดเรามันได้จำได้
บ่พอกระเทิน
แต่ว่ามันยั่งอยู่นี่
อยู่ใน อยู่ในมันจะตองสองตองหก
เนี่ยหาหนึ่งก็หกสิบแล้ว บ่สองตองหันได้หกสิบ
เก้าสิบ เออ
หกสิบหกสิบตอนไหนวันนี้
สองตองมันสามตองตัวใส่ไป
ย่างอยู่หันเท่าไรกูว่ากูว่าสามสิบปลายเนาะ
ໃນ ທີ່ສຸດ ສິ່ງທີ່ລໍຄອຍກໍມາ ແລ້ວພີ່ນ້ອງ
เก้าสิบกว่า
มันจังเก้าสิบ
เก้าสิบ
ເກືອບ ຕາຍ
ให้สิบล่างแต่ว่าแต่สาวปลายหนึ่ง ให้กลางจะว่า
มันบ่พอ
ຍັງຖ້າ
สามสิบ
บ่พอกระเทิน
ທີມງານ
มันยังมันก็จะย่างสองไห้นี่เนาะ
ມາຍັງທັນ ຄົບພວກ
ประมาณสองไห้
มาเด้อมาเด้อมากินตำเฮ็ดปัว
สิพ่ออยู่สามไห้
ใส่โคก
ໄວເດີ້ໄວເດີ້ ຫິວເດີ້ນີ້ເດີ້
เฮ็ดจังได๋ทั้งกูบ่เป็นเนาะ
เออคือคือว่าอยู่หั่นแหละ
เฮ็ดกูเฮ็ดบ่เป็นกูก็ตำโปกโปกกูก็ปลาแดกใส่เกลือใส่แป้งนัวใส่กระจกมาลง
เออแม่น แม่น แม่น
มาเข้มจะมาเว้า
บ่เถียงบ่เถียงคันว่าคนเฮ็ดบ่เป็น
เฮ็ดสามถั่วพี่นางเฮ็ด
บ่เถียงเพราะว่าบาทหนึงก็บ่
ผมบอก
ไว้ใช้ให้สาม
เถียง
อันนี้ถั่วกองอันนี้
ว่าจุ่มไว้เนี่ย ไม่หรอ
เราก็พันก็ได้หน่อย
ລຸຍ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 
เดี๋ยวซาหน้าคนทางปากปากสามคนจะสีเนี่ย เขาไปหน้าเขาไปลามือมูเขาเขาเขาก่อนไม่ได้เวลาเกมัน
ກິນຕອນ ຫິວໆນີ້ແຫຼະມັນ ຈຶ່ງແຊບ
อ่ากินแต่ใจเย็นๆกินข้าวจะเงียบ
หืม
กินเหล้าแป๊บเป็ดก่อนจะเมื่อ
ไม่ได้แล้วอย่างใกล้หน่อยตาย
นะกันนอนนี่บอก
โอ้ยภาษา
อย่างไม่เท่า โมโหเรื่องของเราจังเดี๋ยวล็อกเกลือจะเป็นแล้วเนาะ
โอ้ทั้งหมดเกลือ
ใครจี
เออคือ
เกลือก็ไปก็เป็ดอยู่แหละเกลือนะ
เนี่ย
อืม
แม่กินหรอก
ได้แต่เขา
แต่ว่าเนี่ยจะไม่ได้
นะวะ ไง
<laughs> เจอของแตะแล้ว
อืม
เมื่อยามฤดูไปก็โอ้ย
แม่เช็ดมือจะได้ถุงพอ
ใจเย็นที่ว่า เดี๋ยวเจ้าบ่ได้ มาหาข่อย คันบ่มีเวียกมีงานก็บ่ได้มา
เออก็มีโอกาสจะเอาขึ้นไปยามคนเดียวนะ
ขึ้นเท่าตีหน่อย
อะไร
อันบ้าน นี่นี่แหละ มันอยู่ที่หาบ่
ยืนนะ อ้าวยืนใส่ประเภท
เอาแค่หน่อยได้ถุงอันนั้นมาเช็ดมือนะบัง
ประเภทอันนั้นดิ
ด้วยก่อนพี่น้องถ่ายร้ายจังเลยสิบ่ทันเขา
อืม ดูแล้วเราไป
โผดพวก
เรียบร้อยหิวแห้งเกลี้ยง
โอ้ยดื่มแต่ไหน
ถวยได้ก็เกลี้ยง
โอ้ยดื่มจะตั้งมันเบา โอ้ย
นี่นี่กินเบิร์ดนี่คุยมันเบิร์ด
กูมาพระท่านดูตะบอนนอน มาคูน
มึงลูกจะได้มือนั้นวะ
พระท่านดู
มัน
ยังเอางออยู่ใน
หอดตัวหอดแกะมันดิ
แย่หมกำอียืด
โอ้ยปวดท้องเดี๋ยวมันไปก่อนเด้อ
อืม แย่ได้เลยวันนี้
บ่รับเงื่อนไปละ
บ้านมาได้หรอ
โอ้เมื่อเอือน
บ่กล้าได้ใช่ไหม
เออพอพอดีแล้วหาวกะออกมาเลยอีก
บ้านละ
กล้ามาเมื่อเราบอก
โอ้ยขอใส่ชิมหามาถึงจะมารอดที่พี่
โอ้ยบ่เป็นหยัง
ดอดเบิ่งเช้าเบิ่งเช้าก็สิบ
เอามาเลยมา
บ่ฟังกันนะมั้ง
ห้า
มา
บุย
หา
บุย
ไปหา
อุ้ย
มาหาเขา
อยากมาหาได้ยังสามหมื่น
รถวนมาเลย
สามมื้อพอดีซื้อยาปลามาปาไปเลย
ทำไมสิ
เอาคนอยู่ทางบ้านโทรมาเขาถามโอ้สมแล้วไปเฮ็ดให้เฮ็ดหน้าคืออยู่เนาะ
ท่านว่าสิกาเขาหมอยังสิหามาด้วยน้องเลยสาดไปเบิ่ง
โอ้ ย
อืม
เอาเงินไปซื้อเขาวกิน
เออนะ พอเมื่อออกมาเน่าเนี่ยมาเห็นเลย
เขาแล้วพักผ่อนจักแป๊บหนึ่งลุยงานต่อแล้ววันนี้พี่น้อง
คนนี้ตาหัว ตา ไม่ได้
โอ้ยเจ้ากระโดด
เอาให้เขาเบิ่งละ โอ้ย
โทรศัพท์ออกมาแน่
มันเดี่ยวอยู่
โทรศัพท์ไปสาม
ได้ก็ได้ที่กะ
เอาลุยดีลุยดี พาไปกินซอยจุนี่ เอาเนาะน้องเสือแดงนี่เนาะเมาแดดเนาะ
ปิ้งปิ้งปิ้ง
เราแดดที่เสือไล่หมวกแดงต่อยหมวกแดงไฟที่เป็นลม ใส่หมวกแดงไฟที่เป็นลม
เอ้าหมอคำคือยืนเซยอยู่เอ้า
เอาเดี๋ยวเลยดิ
หมอลำหมอลำแบบไหน เห็นมาใส่หมวกแดง
มาแล้วเอาเพ่ไปด้วยอายุซื้อปี
กันแล้วนี่ ไว้วันหน้า
อันหน้ามันมีไหหลำซ้ำนี่นี่หวะเออ
อีกครั้ง
<laughs> ล่าสุดสิเหงาแล้วพี่น้องเอ้ย
เหมือนกันเนี่ยเหมือนกันเนี่ยก็เมื่อในป่าเด้อ จะได้อำลาพระจากจากดอนไส้เลยได้
สอง
เวลาเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำไหมจังที่มาใหม่
สิบห้า
ก่อนไปแล้วจังไหนเมื่อ
หก
ฮะ
มันจะก่อนได้จังไหนเมื่อมึง
เก้า
จิกโก
ไม่ได้ไม่ได้กินแล้วไม่ได้อันตราย
อุ้ยอันตราย
ทำมันจะอะไรคำฟังมาฟังมาจำจะเขานี่ ไปไป
กะสิเบิดเด้อพี่น้องกะบ่พอนะไปหามาแต่ไสเด้บัดนี้
คนไปไปหาตำคำกินตอนเขาสิขาดเดี๋ยวเดี๋ยว
แม่นหยัง จอก เจ้าคือมาเฮ็ดแนวนั้น
เกี่ยว
โอโอวัลตินนะแม่คำคำกินบ่โอวัลตินนี่ ฮะ
ครับพี่น้อง
ตัวผู้ถ้าผู้ก็ใส่ดี
ลุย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 มื้อที่สอง
ทำมึงว่า
โอ้เปลืองน้ำขนาด น้ำเองไปเอาซ้ำไปเอาเขาไปเอาผู้ อยู่กกหน้าผู้
โอ้ยหิวหิวหิว
แม่เขามาช่วยกันมันเรียกอะไรนี่ พอได้พักพร้อมกันที่ว่า
เออ
โอ้เขาช่วงเขาจะขาดเขาก็ได้ นอนได้ไปได้ตื่นได้ ไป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 
เอายืนเซยอยู่
ขายเป็น
ไปไปไป
ถ้าขายตามนะ มันจะดำ
ให้นี่มีปลาแล้วนี่ปลาซิวหรอ
แบบไม่น่า
โอ้โอ้
ชอบพูดนะ
อยู่อเมริกาเขาก็ดำนาแบบนี้อยู่บ่เนาะ
โอ้มีเงินแล้ว มีแต่คนลาวอยู่เนาะ
มันจะเป็น
เอาว่าแท้มันเป็นโซนของเขามันคนเอเชียคนเอเชียก็ไปหา อเมริกาแท้มันบ่ได้อยู่เด้มันก็อยู่
อยู่รัฐรัฐยังวะรัฐลาวเขาอยู่รัฐยังวะอันว่า รัฐลาวเขาอยู่ในรัฐนี่
หลายแล้วพวก
มันมีสีของเขาไหน
มีอีกคู่รัฐ รัฐวอชิงตัน
ปวด
คนลาวหลายเป็นหลายเหมือนเป็น
รัฐแคลิฟอร์เนีย
หาหกเจ็ดสิบสองตัวคนไหนมันวะ
สหรัฐอเมริกา
หลาย
บอกว่าอยู่ในรัฐตัวมันมีฮะ
เขาไปอยู่เป็นครอบครัวแบบ ที่
เขาก็ใส่วัดเขาก็เขาหลายวัดเขาหัน
ใครมีเงินก็ฝากมาให้จ้างคน
วัดก็มีหมดเอียงมือ
เออวัดเขาหันแค่จะ
เพราะไร ลำหน้าเกี่ยวเขาเด้อพี่น้องเด้อ
แม่นนะ
เที่ยวคนคนมันตื่นกันอยู่ฮะ
สิบ่ไหวเด้อดิ หลังกดหลัง ใต้บ่กระปูหั่น มีอยู่อ่ะ บ่พอไข่มึงลาเว้ย พอไข่มึงลานี่หวานเจี๊ยบเลยนี่ หาไข่มึงลาพี่น้องบ่พอซ้ำ ก้าวไปเบิดล่ะ พอไอ้แม่จะขวางเนาะ จกในหูหนากระปู ไล่คู่โตคู่คู่หูโลด นี่นี่มีอุจักไข่ของลาอยู่แท้ มีสะ